ธรรมชาติของพริกนั้น พริก จะไม่ชอบความชื้นมาก ชื้นมากก็เป็นรา การทำการเกษตรแบบอินทรีย์ พริกอินทรีย์นั้นทำได้ง่ายนะคะ เราบำรุง โดยการให้ปุ๋ยทางใบ ถ้าเราให้ปุ๋ยทางใบได้นะคะ ต้นของเราก็จะแข็งแรง ใบก็ไม่ค่อยเป็นโรคนะคะ พริกอินทรีย์เนี่ย ถ้าสุกเราก็เก็บตากแดดไว้นะคะ ถ้าขายสด มันไม่ค่อยมีคนซื้อก็ เราก็เก็บ แล้วตากแดด เอาไปตำส้มตำอร่อยนะคะ ของอินทรีย์นี่เก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่ค่อยจะมีโรคมีภัยอะไร นะคะ อันนี้พริกอินทรีย์นะคะ พันธุ์นี้ตำส้มตำอร่อยมาก ของอินทรีย์ก็จะมีคุณภาพ คนต้องการสูง เพราะว่า ไม่ได้อาบยานะคะ ไม่อาบสารพิษใดๆทั้งสิ้นเลย อินทรีย์ออร์แกนิกล้วนๆนะคะ พริกสวนนี้ เพราะว่าควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง ทุกขั้นตอนนะคะ จะไม่ใช้สารเคมี ใช้ น้ำหมักจากมูลค้างคาว อย่างเดียวนะคะ ฉีดพ่น สุดยอดนะคะ พริกอินทรีย์ Good Agricultural Practice GAP สุดยอด